เรามาดูกันนะคะว่าเวลาเอาไฟล์ Powerpoint เข้ามาในงานนำเสนอแล้ว จะเป็นรูปแบบไหน กดเลือกไฟล์งาน หลังจากกดอัปโหลดไฟล์เข้ามา จะโชว์งานตรงแถบด้านขวา เราสามารถคลิกเลือกงานเพื่อนำเข้ามา แล้วก็กด Insert ซูมเข้าไปดูที่งานของเรา จะปรากฏสไลด์แบบนี้เลย สามารถเลือกเพิ่มได้ตามต้องการ